สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เจอเจอกับพวกเราสองคนนะคะ อัปเดตข่าวสารแวดวงไอทีกันกับมุกและก็พี่ริชาร์ดค่ะ
ใน Tech Know
ตีซิก
ยี่สิบหก นะฮะ นี่แหละคือรายการที่คุณจะได้อัปเดตข่าวสารในแวดวงไอทีแบบครบทุกประเด็น
ค่ะ ใช่แล้ว
ครบ ทุกอย่างดูที่นี่ที่เดียว
วันนี้ วันนี้เราเปลี่ยนค่ายแล้วมาใช้ ไอโฟน หก แล้วใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง
เราก็ค้นพบในความดีงามของ ไอโฟน หก ว่าถ่ายรูปสวยจังเลย
อืม อ่าหน้าจอใหญ่จุง
เออระบบเสถียรด้วยแล้วก็ไม่คิดด้วยว่าจะมีใครมากล้าท้าชนอีกแล้ว
ถูกต้องแล้ว
ไอโฟน หก
โอ้โลกนี้เหนือฟ้ายังมีฟ้าเหนือมาม่ายังมียำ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 ยังมีไวไว
เหนือ เหนือเครื่องบินยังมีท้องฟ้าเหนือท้องฟ้ายังมีก้อนเมฆจะไปไหน
เออ เหนือก้อนเมฆยังมีอวกาศไม่ก็คืออย่างน้อยเนี่ยตอนนี้คือ
ค่ะ
ไอโฟน หก อาจจะต้องร้อนร้อนหนาวหนาวแล้วนะเพราะว่าเขามีคู่แข่งที่มาท้าชนก็บอกว่านี่แหละคือคู่แข่งที่น่ากลัว
ทำไมอ่ะ ใครจะกล้ามาท้าชน ไอโฟนหก
มี
ห้ามมาแตะต้องเลยนะไม่ได้
มี
จริงเหรอ
มาจากแดนมังกรนี่พูดถึงแดนมังกรใครไม่รู้จักนี่
โอ้โห รู้เลย เสี่ยวมี่ใช่ไหม
ถูกต้องแล้วนะเขาได้
อืม
ผลิตพัฒนาโทรศัพท์รุ่นใหม่คุณผู้ชมที่เขาบอกว่านี่แหละจะเป็นตัวที่จะมาท้าชน
ค่ะ
ไอโฟน หก ให้ ไอโฟน หก นั้นกระจุยกระจายไปเลยกับ เสี่ยวมี่ Mi Note
อ่ะเดี๋ยวลองมาดูนะคะว่าคุณสมบัติที่เสี่ยวมี่เขาจะจัดมาสู้นั้นจะมีอะไรบ้าง
อ่า
ก็บอกว่านี่เอามาท้าชนเลยนะน้ำหนักก็เบากว่ารวมถึงบางกว่าโทรศัพท์ ไอโฟน หก ด้วย
แถมราคาถูกกว่าอีก
หน้าจอ จริงเหรอ
เออ
อ่ะมาดูคุณสมบัติอื่นๆนะคะหน้าจอ ห้าจุดห้า นิ้วนะคะใช้ชิปประมวลผล Snapdragon แปดหนึ่งศูนย์ คุณสมบัตินะคะมีความจำชั่วคราวหรือว่าแรมขนาด สี่กิกะไบต์นั่นเองและมีความจำตัวเครื่องอยู่ที่ หกสิบสี่ กิกะไบต์
อืม
ส่วนตัวเครื่องเขาบอกว่าความหนาเพียงแค่ หกจุดเก้าห้า มิลลิเมตรน้ำหนัก หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด กรัมเท่านั้นเอง
ใช่คือเสี่ยวมี่เนี่ยเขาบอกว่าเขาให้ความสำคัญในการเพิ่มประสิทธิภาพการใช้งานแบตเตอรี่นะเพราะว่าอย่างที่รู้คือแบตเตอรี่เนี่ยที่ใช้ในโทรศัพท์สมาร์ทโฟนเนี่ยใช้แป๊บๆเดี๋ยวก็หมดชาร์จครั้งหนึ่งนี่ใช้ไม่เท่าไหร่เดี๋ยวก็หมดใช่ไหมเขาบอกว่านี่
ค่ะ
iPhone ต้องแพ้ในเรื่องของแบตของเสี่ยวมี่แน่นอนเพราะว่าเขาให้ความสำคัญอย่างมากชาร์จแต่ละครั้งต้องใช้งานได้ยาวนานขึ้นซึ่งแบตเตอรี่ของโทรศัพท์รุ่นใหม่เนี่ยผลิตโดยบริษัทเกาหลีใต้อย่าง แอล จี คุณผู้ชมจุพลังงานได้ สามพัน มิลลิแอมแปร์และก็ทางด้านของ ซี อี โอ ของเสี่ยวมี่นะฮะซึ่งก็คือนายเล่ยจุนเนี่ยเขาก็พูดติดตลกในงานเปิดตัวนะฮะว่าผู้ใช้โทรศัพท์ iPhone เนี่ยสามารถเปลี่ยนซิมจาก iPhone เข้าเครื่องเสี่ยวมี่ได้ง่ายๆด้วยเนื่องจากว่าโทรศัพท์เสี่ยวมี่นั้นรองรับได้หลายซิม
ถูกต้องและก็แน่นอนเขามีแผนเอาไว้นะคะว่าจะไปวางขายในจีนก่อนเป็นประเทศแรกเลยเริ่มต้นวันที่
อ่า อืม
ยี่สิบเจ็ด มกราคมนี้นั่นเองส่วนราคาที่ใครอยากจะรอดูว่าราคาเท่าไหร่
ใช่แล้ว
อันนี้ก็ไม่แพงเท่าไหร่นะ
ใช่ราคานี่เลยฮะเขาบอกว่าประมาณสัก หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทอ่ะเออก็ประมาณ
อืม
สามพันสองร้อยเก้าสิบเก้า หยวนโอ้เลขสวยเนาะ
ค่ะ แต่ก็แน่นอนว่า
เออ
ราคาแบบนี้ก็จะขึ้นกับหน่วยความจำเหมือนกันว่าจะเป็นหน่วยความจำเท่าไหร่
ใช่แล้ว
สิบหก กิกไหมหรือว่า หกสิบสี่ กิก ซึ่งราคาก็จะแตกต่างกันออกไป
อืม
ถ้าเป็น สิบหก กิกก็อาจจะถูกหน่อยหมื่นต้นๆประมาณนั้น
ใช่ แล้วก็ไม่ใช่แค่เรื่องของการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ของทางเสี่ยวมี่เท่านั้นนะ เขาบอกว่าเขาวางแผนในระยะยาวว่าเสี่ยวมี่เนี่ยในอีกสิบปีข้างหน้าคุณผู้ชมเขาจะเป็นแบรนด์โทรศัพท์มือถือเบอร์หนึ่งของโลกเลย
ค่ะ โอ้โหนี่ก็เวอร์ไปหรือเปล่า
เออ นั่นสิไม่รู้แต่คือแบบว่าตอนนี้จีนกำลังมาแรงไง
และที่สำคัญคือคุณสมบัติก็เจ๋งแล้วก็ราคาไม่แพงด้วย
อืม
มีอะไรนะเสี่ยวมี่มี่โน้ตใช่ป่ะเดี๋ยวเขามีตัวที่เป็นรุ่นโปรขึ้นมาอีกเหมือนกัน
ใช่ อ๋อใช่
อ่ะคุณสมบัติกล้องก็ต้องจัดมาเต็มลองดูซิว่าจะถูกใจคุณผู้ชมหรือเปล่า
อ่านะฮะทีนี้ไม่ใช่แค่ iPhone จะร้อนๆหนาวๆค่ายมือถืออื่นๆนี่ก็ต้องเฝ้าจับตาเสี่ยวมี่ให้ดีๆ
ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นม้ามืดเข้ามาทะลวงตลาดธุรกิจสมาร์ทโฟนตรงนี้หรือเปล่า
ใช่แล้วก็พูดถึงสมาร์ทโฟนนี่คือเดี๋ยวนี้ทุกคนต้องมีติดมือหมดเลยนะ
เนาะ เออ
อยู่ห่างตัวก็ไม่ได้ไม่ใช่แค่สมาร์ทโฟนแท็บเล็ตก็ไปอีกและยิ่งมีแฟบเล็ตเข้าไปอีก
เออ เห็นบอกว่ามีการสำรวจออกมานะคุณผู้ชมนะ
ค่ะ
ว่าในช่วงระยะเวลาอีกไม่กี่ปีข้างหน้าต่อไปนี้เนี่ยคนประมาณ หนึ่งพัน ล้านคนจะมีเจ้าโทรศัพท์หรือว่าแท็บเล็ตแฟบเล็ตเป็นขั้นพื้นฐานในไว้ใช้งาน
อ่าเดี๋ยวเรามาอัปเดตตัวเลขนี้กันดีกว่านะคะว่าทำไมคนเขาถึงเปลี่ยนหันมาใช้แท็บเล็ตกันมากขึ้นแล้วเทรนด์นับจากวันนี้จะเป็นอย่างไรจะมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆหรือว่าเอ๊ะจะลดลงหรือเปล่า
อืม อ่ะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าคุณผู้ชมนะฮะว่าใครทำผลสำรวจตรงนี้ออกมาแล้วก็ปัจจุบันในตอนนี้ตลาดของแฟบเล็ตแท็บเล็ตหรือว่าเหล่าบรรดาพวก
ค่ะ
wearable พวกนี้เป็นอย่างไรครับคุณผู้ชมครับนี่เลยฮะบริษัทด้านการวิจัยตลาดอย่าง eMarketer นะฮะออกรายงานฉบับล่าสุดที่คาดการณ์นะฮะว่าในปีนี้แหละคุณผู้ชม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จะมีผู้คนกว่า หนึ่งพัน ล้านคนทั่วโลกที่ใช้แท็บเล็ตแล้วก็เกือบหนึ่งในสามของจำนวนนี้อยู่ที่ไหน
จีน
ตลาดใหญ่ซะขนาดนี้นะ คือ eMarketer เนี่ยอ้างนะฮะว่าเกือบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลกเนี่ยใช้แท็บเล็ตอย่างน้อยเนี่ยเดือนละหนึ่งครั้งในปีนี้ โดยในจำนวนผู้ใช้มีมากกว่า หนึ่งล้านคนนั้นนะก็แบ่งออกเป็นตลาดใหญ่ที่สุดของโลกเลยตอนนี้ก็คือจีน สามร้อยยี่สิบแปด ล้านคน รองลงมาก็เป็นสหรัฐครับก็ครึ่งหนึ่งของตลาดจีน หนึ่งร้อยห้าสิบหก ล้านคน อินเดีย สี่สิบ ล้านคน แล้วก็ในสหราชอาณาจักรอีกประมาณ สามสิบสอง ล้านคน
คือถ้ามองตัวเลขเหมือนจะเยอะใช่ไหมแต่ว่าถ้าลองเปรียบเทียบให้ดูเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยเขาบอกว่าเทรนด์มีแนวโน้มที่จะปรับตัวลดน้อยลงไป
อืม อ่า
ตอนนี้เริ่มเห็นสัญญาณการชะลอตัวลงบ้างแล้วนะคะอย่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เขาบอกว่ามีคนที่ใช้แท็บเล็ตขยายตัวเพิ่มสูงขึ้น ห้าสิบสี่ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืม
ต่อมาปีที่ผ่านมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ยปรากฏว่าตัวเลขลดลงขยายตัวเพียงแค่ ยี่สิบเก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
ใช
คือ่มีหลายปัจจัยที่เขาพูดถึงนะว่าทำไมคนใช้แท็บเล็ตน้อยลงมีหลายเรื่องคือบางคนบอกว่าจริงๆแท็บเล็ตเนี่ยถึงแม้จะเป็นสิ่งที่หลายคนเริ่มมีเริ่มหามาใช้แต่ว่าก็ยังเป็นสินค้าหรูหราพอหรูหราก็มองไปถึงว่าเรื่องของฟุ่มเฟือยไงราคาก็แพงเป็นเทคโนโลยีที่เอาจริงๆแล้วก็อาจจะยังไม่ได้ต้องมีไว้ทุกคนขนาดนั้น
อืม ใช่ไง ไหนจะต้องเจอกับการแข่งขันที่เพิ่มมากขึ้นเนาะจากสมาร์ทโฟนรวมถึงอุปกรณ์เชื่อมต่อที่มีการพัฒนาออกมามากขึ้นคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นแท็บเล็ตอุปกรณ์ wearable หรือว่าเครื่องเล่นเกม ซึ่งก็ถือว่าตรงนี้ก็ช่วยแชร์
ค่ะ
market ไปอีกอ่าก็ทำให้มีการคาดการณ์นะฮะว่าเอออาจจะมีการปรับตัวลดลงในช่วงปีต่อไปหรือเปล่าแต่เขาบอกว่าตลาดนี้อีกยาวไกลอีกกว้างใหญ่ไพศาลเพราะว่า
อ่า
สัดส่วนแค่พันล้านคนนี้ยังไม่ถึงหนึ่งในสามของประชากรโลกเลยเออ
คือแล้วเราพูดถึงตลาดแท็บเล็ตไงแท็บเล็ตของคนเนี่ยคือตอนนี้อาจจะยังไม่ค่อยจำเป็นเนอะคนอาจจะใช้เป็นแท็บเล็ตแทนหรือว่าเป็น่สมาร์ทโฟนอย่างเงี้ยเออก็ใช้ประโยชน์ได้อาจจะไม่ต้องซื้อแบบคนนึงซื้อสองเครื่องก็เปลืองไง
อืม ใช เออ ถูกต้องแล้วอ่ะเดี๋ยวดูต่อไปฮะสำหรับตลาดของแฟบเล็ตว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรฮะไปกันที่อีกหนึ่งความเคลื่อนไหวแต่ทีนี้ขอไปกันที่สหรัฐอเมริกาเลยก็แล้วกัน
ค่ะ ค่ะ
ใครจะเชื่อว่าสหรัฐอเมริกาประเทศมหาอำนาจอันดับหนึ่งของโลกคุณผู้ชมมีอินเทอร์เน็ตที่ช้าเต่าตุ่นมากจริงๆเฮ้ยไม่นะพอเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆนะอย่างญี่ปุ่นฝรั่งเศสหรือว่าเกาหลีใต้อะอินเทอร์เน็ตในสามประเทศนี้นำหน้าสหรัฐอยู่ประมาณห้าเท่าตัว
ไปแซวเขาไปว่าเขาขนาดนั้น อ่ะ โอ้ โอ้โหตายแล้วนี่สหรัฐนึกว่าจะเป็นแบบเป็นเจ้าแห่งเทคโนโลยี
โอ้โห เนาะ
ปรากฏว่าล้าหลังชาวบ้านเหรอเนี่ย
ล้าหลังจริงจนทำให้ผู้นำของสหรัฐอย่างประธานาธิบดีบารักโอบามานะฮะเขาบอกเลยว่าจะเพิ่มความเร็วอินเทอร์เน็ตในแต่ละรัฐเนี่ยให้มีความเร็วเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ให้ประชาชนนั้นสามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ซึ่งเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเนี่ยได้อย่างครอบคลุมมากขึ้นด้วยครับคุณผู้ชม
ค่ะ ไม่ใช่แค่นี้นะคะแต่ว่าฝั่งของผู้นำสหรัฐเองเขาบอกนะคะบอกว่านอกเหนือจากเรื่องของการเพิ่มความเร็วอินเทอร์เน็ตแล้วเนี่ยจะลดราคาค่าบริการด้วยเหมือนกันก็สั่งการไปเลยให้ฝั่งของ
อืม
เอฟ ซี ซี นะคะหรือว่าคณะกรรมการกิจการการสื่อสารสหรัฐเขาส่งหนังสือเตือนทางการรัฐเนี่ยสิบเก้ารัฐด้วยกัน
อ่าฮะ
บอกให้ยกเลิกกฎหมายนะคะที่สงวนการให้บริการอินเทอร์เน็ตกับทางการเมืองของแต่ละเมืองมีแผนด้วยว่าเดี๋ยวจะให้เงินอุดหนุนให้เงินกู้กับคนที่เป็นผู้ประกอบการหน้าใหม่ในพื้นที่เขาจะได้เอาไปพัฒนาไปส่งเสริมให้พื้นที่ห่างไกลเนี่ยมีอินเทอร์เน็ตใช้
อืมคือผู้นำสหรัฐเองเขาบอกนะฮะว่าหลายคนทราบดีว่าเวลาเราใช้อินเทอร์เน็ตที่มันช้าเต่าตุ่นมากๆอ่ะหงุดหงิดไหม
หงุดหงิด
หงุดหงิดเวลาที่แบบเราจะโหลดดูวิดีโอคลิปหรือว่าจะโหลดหนังโหลดอะไรแบบเนี้ย ก็มันช้าไง มันก็จะหมุนติ้ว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 กว่าจะโหลดได้เนี่ยโอ้โห
ค่ะ เออ
รู้สึกหงุดหงิดมากมายแถมยังไปลดทอนการแข่งขันในเรื่องของอุตสาหกรรมด้วย
แล้วคือแบบ ใช่อะก็มองไว้นะคะบอกว่าแล้วไปดูที่ความเร็วของเมืองใหญ่หลายเมืองในสหรัฐเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างต่ำสมมติยกตัวอย่างเป็นซานฟรานซิสโกอย่างเงี้ยสองร้อยเมกะบิตต่อวินาที
เออ อ่ะ ฮะ ใช่ โอ้ถือว่าน้อยนะ
ใช่ไหมหรือว่าวอชิงตันดีซีนิวยอร์กลอสแองเจลิสก็ห้าร้อยเมกะบิตต่อวินาทีขณะที่แบบถ้าไปเทียบเมืองหลวงอื่นๆโดยใหญ่ๆแบบปารีสโตเกียวนี่เขาดาวน์โหลดกันทีพันเมกต่อวินาที
ใช่ อืม โอ้โห นี่ขนาดว่าเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจของโลกนี้ แล้วก็เมืองใหญ่ๆ แต่ละเมืองนี่คือเป็นเมืองเอกของโลกเท่านั้นคุณผู้ชมนะเขายังใช้อินเทอร์เน็ตค่อนข้างที่จะต่ำมากเมื่อเทียบกับชาติในเอเชีย
ค่ะ
ซึ่ง เอ๊ะ สหรัฐเองอาจจะต้องเตรียมตัวแล้วนะฮะสำหรับการที่จะเพิ่มประสิทธิภาพของอินเทอร์เน็ต เพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของการแข่งขันทางธุรกิจ แล้วก็การแข่งขันในเรื่องของแวดวงอุตสาหกรรมด้วยเนาะเพื่อเป็นการดึงดูดนักลงทุนอีก
เอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เบรกกันสักครู่เนาะช่วงหน้ามีมือถือที่พูดง่ายคือคุณอยากได้อะไรเนี่ยใส่ไปได้เองหมดเลยสามารถเลือกฮาร์ดแวร์ได้เองด้วยแล้วค่ายไหนเขาจะมาทำอยากรู้ปะ
อืม หืม จริงเหรอ ตาโตเลยเนี่ยเห็นไหมอยากเห็น
อยากรู้ต้องอัปเดตกันช่วงหน้าค่ะ
ครับ คุณผู้ชมช่วงนี้นะครับ ใครที่อยากได้มือถือในแบบฉบับของตัวเองอยากจะมีฟังก์ชันอะไรมีกล้องแบบไหนใส่ชิปประมวลผลอย่างไรนี่
ค่ะ
นี่เลยคุณได้ใช้โทรศัพท์แบบนี้อย่างแน่นอน
โอ้โหคือ
เขามีค่ายค่ายหนึ่งเขาแบบทำให้เราได้เป็นโทรศัพท์มือถือที่เป็นแบบ
อ่ะ
นิชมากๆเฉพาะเราคนเดียว
ปกติถ้าจะเดินห้างแล้วจะเลือกซื้อมือถือสักเครื่องก็ชอบมีปัญหาแบบคุณสมบัติไม่เข้าที่อ่ะเข้าใจฟิลไหม
อืม เออไม่ตรงสเปคเราไง
อยากได้กล้องแบบนี้แต่ว่าเอาขาดวิทยุไม่มีอย่างเงี้ยแล้วคือจริงๆอยากได้สองอย่างคือหลายคนเชื่อว่าเจอแบบนี้แล้วนี่จะไปเปิดตัวที่ไหน
ปอร์โตริโก
โอ้โหนี่ไปไกลขนาดนี้เลยเหรอไม่ต้องสงสัยใครเลย Google นั่นเอง
ใช่แล้วนะฮะ Google นี่เขาเข้าไปรุกตลาดที่แบบว่าคุณอยากจะใช้โทรศัพท์มือถือดีไซน์ของคุณเอง
ค่ะ
ฟังก์ชันของคุณเองเนี่ยประกอบขึ้นมาเองเลย อยากได้แบบไหนใส่เลยอยากได้กล้องแบบไหนใส่ อยากได้ชิปประมวลผลแบบไหนใส่เข้าไปเลย
ใช่แล้ว
แล้วก็เป็นโทรศัพท์มือถือที่เป็นแบบฉบับของตัวคุณเอง
นี่ก็เป็นหนึ่งในโปรเจกต์สำคัญนะคะอย่างโครงการโปรเจกต์เอรานั่นเองเขาบอกว่าอย่างที่บอกเลยนะถ้าเราจะไปเข้าร่วมโครงการเนี่ยโครงการเขาจะมีให้แค่ตัวเครื่องและแผงวงจรเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องเอาไปก็คือฮาร์ดแวร์นี่แหละ
นะ อือฮึ อ่า
จะเป็นหน่วยประมวลผลเป็นกล้องถ่ายภาพตัวรับส่งสัญญาณบลูทูธโดเมนอะไรเนี่ยอยากได้คุณสมบัติแบบไหนก็มาอัปเดตมาปรับแต่งให้เข้ากันเป็นโทรศัพท์ของตัวเองตอบโจทย์การใช้งานเฉพาะตัวเราเองคนเดียวเท่านั้นเลย
เออทำไมต้องเป็นเปอร์โตริโกอ่ะสงสัยไหม
สงสัยเหมือนกัน
เออคือทำไมไม่เป็นแบบในสหรัฐเองทั้งทั้งที่ตัวเองก็เป็นค่ายของสหรัฐนี่เขามีสาเหตุที่ Google เนี่ยเขาเลือกที่เปอร์โตริโกเป็นสถานที่เปิดตัวโครงการนี้คุณผู้ชมเพราะว่าเนื่องจากว่าถ้าไปดูสัดส่วนโทรศัพท์ที่เป็นแบบ
ค่ะ เพราะว่า
feature phone ก็คือโทรศัพท์ที่ใช้งานทั่วไปโทรเข้ารับสายอะไรอย่างเงี้ยกับโทรศัพท์ที่เป็นสมาร์ทโฟนในเปอร์โตริโก
ค่ะ
สัดส่วนนี่เท่ากันเลยนะก็คือหนึ่งต่อหนึ่งแถมประชากรยังเข้าถึงอินเทอร์เน็ตผ่านด้วยโทรศัพท์มือถือสัดส่วนก็ไม่น้อยนะ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวไม่เพียงเท่านั้นยังอยู่ในเขตอำนาจของคณะกรรมการสื่อสารสหรัฐซึ่งสามารถทำงานและก็ขอการสนับสนุนเพิ่มเติมจากรัฐบาลในการทำการตลาดได้อีก
อ่า
เออนี่คือสาเหตุแหละ
ไม่ใช่แค่นี้นะคะ แต่ว่าก็จะไปร่วมมือกันกับมหาวิทยาลัยปอร์โตริโกด้วย จะนำโทรศัพท์นะคะ แบบปรับแต่งได้รุ่น Spiral ทู นี่แหละเอามาสาธิต
อืม
แล้วก็ให้นักศึกษานักพัฒนาต่างๆ เขาทดลองโทรศัพท์ Project Era ก่อน ถ้าทดลองแล้วก็รู้สึกว่าโอเค work น่าจะขายได้ก็จะเอาไปขายในตลาดต่อไปนั่นเอง
อ่าถูกต้อง
รวมถึงเขาบอกว่า Google นี้นะคะเตรียมที่จะเปิดขายชิ้นส่วนอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์สำหรับปรับแต่งใน Google Play Store อีกด้วย
โอ้ยอยากให้มาเปิดในไทยเลยพี่จะได้มีโทรศัพท์เป็นสไตล์ของตัวเองบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยพูดถึงปอร์โตริโกไม่ค่อยนึกถึงเรื่องของเทคโนโลยีนะพี่นึกถึงอะไรรู้ไหม
อะไร
นางงาม
อ๋อนี่ก็นึกถึงแต่สาวๆ
เออ
เนาะ
เอา
ซึ่งเขาให้พูดถึงเทคโนโลยีกันนะวันนี้
เอาก็แบบว่าช่วงนี้กำลังมีการประกวด เวทีขาอ่อนกันอยู่หลายๆเวท
อ๋อ ก็รอดูขาอ่อน
ี ถูกต้องรอดูขาอ่อน
ก็พูดกันตรงๆผ่านสื่อนะตรงนี้เดี๋ยวไปซื้อตั๋วเครื่องบินให้บินไปดูเลยไหม
<laughs> อ่านะคุณผู้ชม พี่จะไปถึงไหมอ่ะพี่จะไปถึงแค่ปากคลองหรือเปล่าปากน้ำนั่นสิพี่จะเข้าประเทศเขาได้หรือเปล่าเนี่ยอ่ะโอเคคุณผู้ชมไปกันที่อีกเรื่องหนึ่งเลยทีนี้
เขาจะให้ผ่านตม ค่ะ
เรื่องนี้นี่อาจจะฟังแล้วก็ดูงงๆนะคือจะไม่งงได้ไงอ่ะพูดถึง Amazon เขาก็เป็นผู้ให้บริการธุรกิจอีคอมเมิร์ซถูกไหม
ใช่ แต่ว่าก็มีเครือข่ายมีกิจการต่างๆหลากหลายไง
เออ เออฮะ
ล่าสุดเขามีอะไรอ่ะ มีสตรีมมิ่งวิดีโอเป็นของตัวเอง แล้วเดี๋ยว
ก็ยังอยู่ในโลกออนไลน์ก็ไม่น่าแปลก
ที่แปลกกว่านั้นคือ เขาจะสร้างภาพยนตร์ค่ะ
ฮะเหรอ
Amazon จะลงไม้ลงมือไปสร้างภาพยนตร์เองเลย เดี๋ยวลองดูแม้ว่าจะเป็นภาพยนตร์เรื่องไหน
โอ้ จริงเหรอ
แล้วก็เป็นภาพยนตร์ที่จริงๆก็เคยโด่งดัง แล้วก็มีนักแสดงที่มีชื่อเสียงอย่างจางจื้อยี่ก็เล่นด้วยเหมือนกัน
เอ้ยชื่อเรื่องนี้พี่รู้เลยพอพูดถึงนักแสดงคนนี้นี่ต้องเป็นเรื่องนี้แน่นอน Crouching Tiger and Hidden Dragon นะ
ถูกต้องแล้ว
หรือว่าพยัคฆ์ระห่ำมังกรพยองโลกในชื่อภาษาไทย
โอ้โห ชื่อภาษาไทยนี่
ยากกว่าอีกนะเออ
ขยันแปลเนาะเรารู้สึกว่าชื่อไทยเป็นชื่อที่ยากในการเรียกชื่อมากเลยอะ
ทำไมมันไม่เป็นมังกรซ่อนตัววะ <laughs> Hidden Dragon ไง
แต่เขาบอกว่าธุรกิจใหม่นี้นะคะ ก็จะอยู่ใต้ชื่อ Amazon Original Movies นั่นเอง
อืม
ก็จะมีโปรดิวเซอร์อิสระนะคะ อย่างเท็ดโฮปมานั่งแท่นเก้าอี้บริหารนั่นเอง ซึ่งโฮปนี่แหละที่เขาเป็นผู้ร่วมก่อตั้งดำเนินงานร่วมกันกับบริษัท Good Machine ที่เขาผลิตภาพยนตร์เรื่อง Crouching Tiger Hidden Dragon นั่นเอง
ใช่แล้วและภาพยนตร์ที่ได้เสนอเข้าชิงรางวัลออสการ์อย่าง Eating Woman เนี่ยคุณผู้ชมนะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์เนี่ยที่ Amazon เขาได้มีการผลิตออกมาด้วย
อ่าแต่ว่าเรื่องแรกที่เราจะพูดถึงก็คือพยัคฆ์ระห่ำมังกรพยองโลกนี่แหละที่จะเป็นเรื่องแรกที่เขาจะผลิตก็จะเป็นภาคต่อเนาะ
อ่า อะไรเนี่ยแหละอ่ะ ยากเนาะ เรียกเป็นภาษาอังกฤษยังไงก่อนเนาะ
จริง
อ่ะคุณผู้ชมคือการรุกเข้ามาสู่ตลาดอุตสาหกรรมภาพยนตร์ของทางยักษ์ใหญ่ อีคอมเมิร์ซรายนี้นะฮะเกิดขึ้นหลังจากที่ซีรีส์ของ Amazon เรื่อง Ten Parents นั้นน่ะที่เข้าฉายบน website ของบริษัทเพิ่งคว้ารางวัลลูกโลกทองคำไปถึงสองรางวัลด้วยกันไง
ค่ะ อ่านี่เห็นเขาบอกว่าเดี๋ยวพอสร้างภาพยนตร์ออกมาเสร็จแล้วใช่ไหมพออีกสักพักหนึ่งผ่านไปสักสองเดือนสองสัปดาห์ประมาณนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวจะเอาบริการเนี้ยไปเปิดบน
อ่า อืม
website ของเขาด้วยบนธุรกิจสตรีมมิ่งของเขานั่นเอง
โอ้ โอ้โหนะจับทุกธุรกิจจริงๆนี่ทั้งอะไรอะอีคอมเมิร์ซธุรกิจโลจิสติกแล้วนี่จะมาทำภาพยนตร์ที่ฉายในโรงอีกไม่ใช่ว่าทำด้วยคือเคยทำมาแล้วด้วยแล้วก็จะทำอีกอย่างต่อเนื่องโอ้โหครบวงจรจริง
ค่ะ
Amazon
ใช่แล้วเขาตั้งเป้าบอกว่าปีหนึ่งเนี่ยจะผลิตหนังให้ได้สิบสองเรื่องต่อปี
อ่ะ
จะเป็นไปได้ไหมแล้วหนังที่ทำเนี่ยจะน่าสนใจหรือเปล่าคือมันต้องดูเรื่องของพล็อตเรื่องแล้วก็ผู้กำกับด้วยเนาะ
ใช่เออรวมถึง
นักแสดงอีกอะ
ใช่ไงก็ลองรอดูกันด้วยกันว่าจะประสบความสำเร็จเหมือนเรื่องก่อนๆหรือเปล่านะ
เยอะแยะ ค่ะ
โอเคเบรกก่อนคุณผู้ชมส่วนช่วงหน้านี่ไป เทียบฝีเท้าเทียบฝีมือกันระหว่างสองค่ายยักษ์ใหญ่อย่าง Google แล้วก็
ค่ะ
Apple กับยอดดาวน์โหลดบนตัวของแอปของตัวเอง
อ่ะเดี๋ยวลองดูซิว่าใครเขาจะมียอดดาวน์โหลดมีจำนวนแอปพลิเคชันมากกว่านะให้คุณผู้ชมลองทายเล่นๆกันไว้ก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ามาเฉลยกันค่ะ
อืม ใช่ครับ
เบรกนี้นะคะมาดูฝีไม้ลายมือกันสักหน่อยว่าทั้งสองค่ายเนี่ยเจ้าไหนเขาจะเจ๋งกว่ากัน
ครับ อืม
ระหว่าง Google กับ Apple
ฝีไม้ลายมืออ๋อ Google วันนี้มีเส้นที่เป็นเส้นจิตใจ
ไม่ ต้องดูเล่นแบบดาวดวงด้วยไหมเป็นดาวนี้มาทับ
อ๋อดูเลิก ตกฟากเท่าไหร่อะไรอย่างนี้เนาะ
ไม่ได้ขนาดนั้นเขาดูแค่แบบยอดแอปก็พอละ
อ๋อ อ๋อก็คือทั้งสองค่ายเขาก็มีร้านค้าออนไลน์ของตัวเองอย่าง
ค่ะ
Google เองเขามีมาอะไรนะ
มี Google Pay
มี Google Play จะบอกเป็น marketer ทุกทีเลย อ่ะหรือว่าทางด้านของ
Google Pay ก็พอ
Apple เขาก็มี App Store อ่ะเขาก็มาเปรียบเทียบว่าเอ๊ะยอดดาวน์โหลดของค่ายไหนเนี่ยที่มันมีมากกว่ากันล่าสุดเห็นว่าทางฝ่ายของ
ใช่
Google นี่เป็นแชมป์ไปแล้วคว้าชัยชนะ
ใช่ไม่ใช่แค่ยอดดาวน์โหลดที่เราจะพูดถึงแต่ว่าจำนวนแอปพลิเคชันที่อยู่บนแพลตฟอร์มนี่แหละเขาบอกว่า
อืม
Google เนี่ยมีจำนวนแอปเยอะกว่าคือแบบอันนี้ก็คือถ้าเป็นเดิมทีอาจจะแปลกใจเหมือนกันนะว่าแบบนักพัฒนาคนที่เขาแบบทำโปรแกรมทำแอปเนี้ยน่าจะแบบอยากผลิตให้กับ
อืม อืม
Apple มากกว่าหรือเปล่า
แต่ว่าถ้าไปดูเรื่องของยอดขายต่างๆรวมถึงการเป็นเจ้าตลาดตอนนี้ก็คือ
ค่ะ
Android อ่ะเป็นเจ้าตลาดเขาก็เลยแบบว่าอาจจะผลิตป้อนให้กับทางด้านของ Google ค่อนข้างที่จะเยอะนะคุณผู้ชมฮะ
อ่ะไหน
ข้อมูลนี้มาจาก
ค่ะ
บริษัทวิเคราะห์ข้อมูลแอปพลิเคชันอย่าง Appfigure นะฮะออกมารายงานว่าจำนวนแอปพลิเคชันที่ดาวน์โหลดในร้านค้าออนไลน์อย่าง Google Play Store เนี่ยสำหรับโทรศัพท์มือถือแล้วก็แท็บเล็ตในระบบปฏิบัติการ Android แซงหน้าจำนวนแอปพลิเคชันใน App Store ของ Apple แล้วนะคุณผู้ชม โดยได้ใช้แพลตฟอร์มคอมพิวเตอร์ที่พัฒนาขึ้นมาเองในการสำรวจ
เขาบอกว่าก่อนหน้านี้นะน่าสนใจมากเลยเพราะว่า Apple เนี่ยเขาโตค่อนข้างจะแข็งแกร่ง
อืม
แล้วตอนหลังๆ Google Play เนี่ยก็ดันมาโตเร็วกว่าด้วย
ใช่
อย่างปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะมีจำนวนแอปพลิเคชันของ Google Play เพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าจากเดิมเนี่ยที่สำคัญคือมากกว่า App Store ถึง สามแสน แอปด้วยกันจะเปรียบเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือมากกว่าถึง
อืม
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง
อ่า
แล้วที่น่าสนใจก็คือเพราะว่า มีบริษัทวิเคราะห์นะคะเขาไปติดตามข้อมูลร้านค้าแอปพลิเคชันทั้งสองแห่งแล้วก็ยืนยันด้วยนะบอกว่าแอปพลิเคชันของ Google Play มีมากกว่าสาเหตุหลักๆก็เพราะว่านักพัฒนาเนี่ยแหละเขาหันมาผลิตหันมาพัฒนาแอปให้กับระบบปฏิบัติการที่เป็น Android เพิ่มมากขึ้น
คือ Android เป็นระบบปฏิบัติการเปิดไงแล้วก็การพัฒนาต่างๆมันก็จะง่ายมากกว่าด้วยฮะแต่ว่าอย่างไรก็ตามอย่าง Appfigure เนี่ยเขาไม่ได้ระบุถึงสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นะคุณผู้ชมแต่เหตุผลที่น่าจะเป็นไปได้คือส่วนแบ่งการตลาดอย่างที่บอกไง Android มันเยอะกว่า iOS ถูกไหมทำให้นักพัฒนาหันมาสร้างแอปที่ทำงานกับระบบปฏิบัติการนี้มากขึ้นและ Google ก็ยังคิดค้นเรื่องมือใหม่ๆทำให้การผลิตแอปนั้นเป็นไปได้ไม่ยากด้วย
ค่ะ
ใช้เวลาในการรออนุมัติก็ไม่นานเร็วกว่า Apple ที่ถือว่าเป็นระบบปิดแล้วกว่าจะอนุมัติกว่าจะผ่านการสแกนเซ็นเซอร์หรือ คิว ซี ต่างๆเนี่ยโอ้ใช้เวลานาน
แต่คือฟังแบบนี้ก็คือเราก็มองไปนะถึงแบบรายได้ของคนที่เขาพัฒนาแอปเนอะว่าแบบ
อืม
ถ้าเขาพัฒนาให้กับ Android แสดงว่ารายได้ต้องเยอะกว่าหรือเปล่าเพราะว่าลูกค้ามีเยอะกว่า
อ่าฮะ
แต่ปรากฏว่าก็ไปสอบถามไปสำรวจกันมาสุดท้ายได้ความมาบอกว่าจริงๆแล้วนักพัฒนาของ Apple เนี่ยได้เงินมากกว่าอีกนะ
ก็มันพัฒนากว่าจะได้กว่าจะเข้าถึงกว่าจะให้ได้ใช้มันยากไงแล้วก็อีกอย่างคือถ้าดูแบบพื้นๆง่ายๆคือคนที่ใช้โทรศัพท์อย่างของ
อ่ะ ค่ะ
iPhone อะไรอย่างเงี้ย ความแตกต่างในเรื่องของภาพลักษณ์มันเยอะอ่ามันก็มีส่วนต่างที่อาจจะมาคิดเป็นมูลค่าเพิ่มตรงนี้ได้อะไรแบบนี้คุณผู้ชมนะก็เลยทำให้แบบคนที่เขาพัฒนาป้อนไปยังทาง
ก็ด้วย
Apple นะอาจจะมีรายได้ที่มากกว่า
ใช่อาจจะเป็นเรื่องของแบบรายได้จากแอปพลิเคชันที่ต้องเสียเงินอย่างเงี้ยคือบางคน่เขาใช้แล้วเขาก็ยินดีจะเสียเงินโดยเฉพาะแอปแต่งภาพทั้งหลายแหละที่แบบว่าปลอมแปลงทั้งหลายเนาะ
อืมใช อาจารย์
อย่างเงี้ยที่ใช้โหลดๆอยู่ก็รู้นะ
อืม หลอกลวงประชาชนน่ะ
อ่ะเอาละค่ะเดี๋ยววันนี้เต็มอิ่มกันอีกแล้วนะคะสำหรับ
อ่ะ
Tech Know ยี่สิบหก นะคะแล้วก็แน่นอนยังคงเจอเจอกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสค่ะ
ฮะ ใช่แล้วครับ สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีก่อนตรงประเด็นข่าวเที่ยงจำเวลานี้ไว้ให้ดีๆนะคุณผู้ชมจะเจอหน้าเราสองคนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารในแวดวงไอทีกันส่วนวันนี้ลาคุณผู้ชมไปแล้วครับสวัสดีคร
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ับ